สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะฮะอุ้มเมอร์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเล่นสเต็ปกระโดดยิงแบบตึงๆนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเป็น main ปืนลูดนะไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี ห้า นะครับ ยู เอ็ม พี เจ้าตัว เอ็ม พี สี่สิบ นะครับผมบอกเลยว่าสเต็ปนี้แม่งแจ่มไว้ทุกคนดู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 ปึ๊บแบบนี้นะครับผมเห็นปะมันเข้าหัวแบบง่ายมากเว้ยทุกคนเห็นปะ นี่นะครับผมกระโดดยิงแบบว่าสมมติว่าเราเจอศัตรูนะครับเราก็แบบเดินแบบนี้ได้ นี่เว้ยทุกคนคือแบบมันเป็นสเต็ปสุดแจ่มฮะนี่นี่เป็นไงล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมไปกด rank ให้ดูเลยดีกว่าว่ะให้แบบทำดูแบบมันมีช่ำไงทุกคนโอเคครับผมกด rank โชว์เลยละกันไปครับผมฝากกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมใส่เสื้อตัวเดิมนะครับกับวันเดิมที่อัดครับผมบ๊ายบายเอาไม่ใช่ไปดูคลิปกันดิ สตรีมทุกวันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่ช่อง YouTube อุ้มเมอร์สตรีมและแฟนเพจอุ้มเมอร์นะครับสามารถมาดูเป็นกำลังใจอุ้มเมอร์ได้นะครับผมเวลาอื่นก็แล้วแต่อารมณ์นะครับผมอย่าลืมมาดูกันนะ มาครับทุกคนครับได้เวลาลุยของเราแล้วเว้ยทุกคนมาดูซิว่ามันจะตึงแค่ไหนกันเชียวนะครับโดดตรงไหนดีวะเนี่ยเราเนี่ย วงฟ้ามันอยู่ไกลว่ะว่าจะลงวงฟ้านะครับเดี๋ยวรอบนี้ไม่ลงแล้วกันครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นสเต็ปที่แบบว่าทำให้ปืนลูดจากโหดครับกลายเป็นกากครับสเต็ปใหม่อุ้มเมอร์เองครับผม ทำให้ศัตรูเนี่ยยิงหัวเราง่ายขึ้นด้วยนะครับไม่รู้ว่าเป็นสเต็ปอะไรนะครับแต่ผมก็จะมาเล่นให้ดูครับทุกคนไม่รู้ว่าจะทำให้ปืนลูดเนี่ยจากกากกลายเป็นโกงหรือว่าจากโกงกลายเป็นกากนะครับทุกคนอืม ขอดูดาวเลยแล้วกันมา วันนี้มากับ skill สกายเลอร์นะครับผมเอ้ยไม่ใช่อล็อกนะครับพูดผิดนะแล้วก็เจ้าตัวแบบว่ายิงและฆ่าได้ก็จะแบบว่าเลือดเพิ่มเนี่ยครับ บนหัวเรามีตัวแฮะจังหวะนี้ ปืนอยู่ไหนวะหาปืนก่อน โอ้โหไม่มีปืนว่ะชิบหายละ ต้องรีบวิ่งครับต้องรีบวิ่งครับ หวัดดีเพื่อนอือหือมึงไปไวจังวะ เจอเราหน่อยไหมเออ เฮ้ยหวัดดี ตายเหอะตายเหอะ อุ้ยมีตัว มีตัวนั่นบนว่ะ ผมไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว ถ้าผมไม่ไปผมก็ตายเหรอวะ ไปเลยครับพี่ผมขอโทษ ผมหยอกเลยครับพี่ อ๋ออยู่ชั้นล่างนี่ว่ะ นึกว่าอยู่ชั้นบน บ้าเอ้ย เขาอยู่ชั้นล่างครับทุกคน ผมนึกว่าอยู่ชั้นบน เสียงมาจากด้านล่าง เฮ้ยไม่ใช่แล้ววะ แม่งไม่ใช่แล้ววะ แม่งไม่ใช่แล้ววะ ชั้นบนชั้นล่างไม่มีหมดเลยวะ มันไม่ใช่แล้ววะทุกคนมันไม่ใช่แล้ววะ ทำไมมันเดือดอย่างนี้วะ ไปเรา รีบฟาร์มแล้วก็รีบบอกซาอูเมอร์ก่อนที่นายจะตุย อุ้ยอะไรวะน่ะ ด้านหน้าเหมือนผมเห็นคนเลยว่ะ ใช่วะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ นึกว่าคนวิ่งเหรอเมื่อกี้ยังเหมือนเลย โอ้โหของไม่ฟูด้วยครับผม เกมนี้คือผมแบบฟาร์มได้แบบไม่เต็มอิ่มนะ เอ็ม พี สี่สิบ กับลูกซองควงครับผม น่าจะเข้ากันอยู่นะสำหรับปืนสองตระกูลนี้นะครับผม มันไม่เข้ากันหรอกครับผมพูดไปเฉยครับ จริงๆพวกสองสกุลนี้มันไม่เข้ากันเลยครับ เอ็ม พี ศูนย์ กับลูกซองควงของเราแต่ไม่เป็นไรไปก่อนแล้วกัน แถวนี้แม่งเถื่อนว่ะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ครับผม ผมไม่แน่จริงครับผมไปก่อน ถอยก่อนแล้วจ้า ต้องแบบว่าได้ยิงคนโชว์ก่อนนะอุ้มเมอร์นะ ฟาร์มแพบครับฟาร์มแพบครับไปแล้วดีกว่าไม่อยู่แล้วแม่งเดือดเกิน หอนาฬิกาอย่ายิงเรานะเพื่อน โอ้ยมันยิงผมแล้วเอื้อเอื้อ พูดยังไม่ขาดคำ นี่ไงผมว่าแล้วมันจะเอาผม ไอ้พวกนี้มาไล่มีตัว มีตัวว่ะตรงไหนวะ ใช่วะ ไม่ใช่นะครับผมทุกคนนึกว่าคน ยังไม่ได้สักคิวเลยว่ะอุ้ยตรงนี้มีคนฟาร์มเลยครับอุ้ยด้านหน้าด้านหน้าเจอแล้วเจอแล้ว ด้านบนครับผม มันไม่เห็นผมไม่เห็นผม ยังไงมันก็กระโดดทุกคน เชื่อผมสิเชื่อผมสิ ไปแล้ววะ สวัสดีเพื่อน มาดิ มาดิเพื่อนเฮ้ยมันยิงไม่โดนว่ะ มันยิงเราไม่โดนว่ะทุกคน มันยิงเราไม่โดนเฉยว่ะ เรียบร้อย <laughs> สเต็ปใหม่ เฮ้ย เฮ้ยเหลือเชื่อว่ะมันยิงไม่โดนเหรอวะ เฮ้ย เมื่อกี้เขายิงผมไม่โดนเลยอ่ะทุกคนผมงงเลยอ่ะ เออดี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 สเต็ปนี้ดีว่ะ ในในศัตรูก็ยิงเราไม่โดนละ ผมกล้าวัดกับทุกปืนแล้วจังหวะเนี้ยมาดิ เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นสเต็ป combo ปืนลูดปะทะกับปืนซองควงได้แบบว่าสบาย ต้องลองครับผม ถ้าเจอศัตรูที่แบบว่าเขาแบบไม่ช่ำอ่ะทุกคนเดี๋ยวต้องลองดูเว้ย เมื่อกี้ศัตรูยิงเราไม่โดนสักนัดเลย ไม่รู้ว่าลนหรืออะไรนะครับทุกคนครับ น่าจะบวกลนด้วยแหละจังหวะเมื่อกี้เนี่ย โอเคเปิดตาร่าสังหารล่าคนต่อวิตรงนี้มีรถจอด มีตัวป่ะนี่ไม่มีนะ ไหวครับผมตาร่าสังหารของเรา อยู่ด้านบนฝั่ง airdrop เหมือนจะวิ่งมาเก็บ airdrop แฮะ ยิงเราแต่ไกลเลยนะเกมนี้ผมไม่ได้แบบเล่นปืนระยะไกลด้วยว่ะอาจจะยิงศัตรูยากนะครับผมแล้วก็เข้าถึงตัวศัตรูได้ยากมากเลยว่ะแต่คิดว่าศัตรูน่าจะวิ่งมาเก็บ airdrop ครับ ดูทรงละ วิ่งหรือเปล่าไม่วิ่งว่ะ ไม่วิ่งก็เสร็จโจนะครับ เรียบร้อยมา เสร็จโจรไปอีกหนึ่ง ด้านบนเหรอ โอ้โหแม่งอยู่บนสูงนี่ว่ะ ไม่นะตาล่าสังหารของผมเสียฟรี มึงไม่เปิดตัวด้านบนทำไมดิเพื่อน ทำไมไม่เปิดเอาตัวใกล้โอ้จบละ ตาล่าสังหารสามนาทีกว่าจะหมดหืม เคล่าคนแถวนี้ก็ได้วะ ถ้าล่าฝั่งนู้นไม่ได้ก็ล่าฝั่งนี้แล้วกันครับ เฮ้ยผมยังไม่ได้ก่อสามเลยนี่ว่าเดี๋ยวไปแลกก่อสามก่อน มาก่อสามมาก่อนมา ช่วยข้าด้วยน้อง ไปครับผมมีรถหนึ่งคันครับ เดี๋ยวขี่รถล่าเลยแล้วกันคนเรือสิบหกคนละ เดี๋ยวไม่ได้โชว์ไงทุกคน เฮ้ย airdrop กลิ้งตกน้ำเฉย อะไรครับเนี่ย มันมีรถหนึ่งคันว่ะ อ๋อมีตัวด้านหน้าผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วด้านหน้าผมมี อันแน่ยิงใครยิงใครสุดหล่อ สุดหล่อยิงใคร เดี๋ยวผมยิงยิงตัวด้านหน้าช่วยเดี๋ยวผมฆ่าช่วยน้อง เดี๋ยวพี่ฆ่าช่วยน้องหวัดดีเพื่อน อ้าวมาดิ หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนเรียบร้อยเป็นไงล่ะเจอสเต็ปใหม่ค่ะ ยิงไม่ได้ละสิยิงไม่ได้ละสิ งงไปอะดี อยู่ไหนแล้วตัวนั้น ต้องเจอผมวะ อ๋อหลังต้นไม้ครับเจอแล้วครับ สวัสดีเพื่อน นายไปหลบอะไรหลังต้นไม้ นายกลัวเราหยออ้าวเข้าไปในบ้านเฉย นายกลัวเราหยอ ท่านแน่ หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน <laughs> สเต็ปใหม่ว่ะเฮ้ยแม่งได้จริง สเต็ปนี้มันแบบทำให้ศัตรูยิงเราไม่โดนจริงๆนะนี่ทุกคนทำไมเล่นไปนะครับเห็นปะ เมื่อกี้อะที่เราแบบเจอศัตรูตัวนะครับแม่แบบลากหัวแบบวงคมนะเห็นปะไม่สามารถยิงเราได้เลยเว้ย เออมันดีว่ะมันดีว่ะ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ว่าแต่รถผมจอดอยู่ตรงไหนวะเนี่ย จะได้ขี่รถไปล่าคนต่อนะไม่ใช่อะไร รถก็จะพังแล้วนี่ว่ะ โอ้ ดงของ เขตเพาะปลูกครับ ไปเรา สถานที่ต่อไปของเรานะครับก็คือเขตเพาะปลูกนะครับเลือดของเราสองร้อยเจ็ดสิบครับคอมโบเซตนี้แม่งตึงจริง สวัสดีครับเขตเพาะปลูกกูเมื่อมายืมแล้วโอ้ยเขตเพาะปลูกก็มามีแต่เขตเพาะปลูก ข้างหน้ามีตัวหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยมีแต่โดรนครับผม ไม่ใช่ มีแต่ของ drop ครับที่แบบว่าเป็นตู้ drop ลงมา เฮ้ยแถวนี้ครับมีตัวฮะ จังหวะนี้ฮะว่ายังไงฮะ เฮ้ยอยู่บนบ้านฮะอยู่บนบ้านฮะ สวัสดีฮะสวัสดีฮะเพื่อนสวัสดีฮะ ต้องเอาระเบิดแฟลชไปกินว่ะ มาดิ อ้าวตายนะเพื่อน อยู่อย่างนั้นตายนะนี่ หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน เราบอกนายแล้วอย่าห้าวกับเรา ไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมสินะผมบอกเลยใครเจอเราก็คือแบบร่วงหมดนะครับตอนนี้ฮะไม่น่าจะมีใครรอดจากอำนาจมืดของเรานะ เราแม่งสุดเกินว่ะไม่มีของว่ะเดี๋ยวขี่รถไปแลกของก่อนแล้วกันมา ผมจะต้องไปแลกของครับผม ผมอยากได้ตัวตาร่า กับโดรนนะครับไม่ใช่อะไร ไปขี่รถจอดด้านในเลย ตาร่ากับโดรนเท่านั้นที่ผมต้องการ ปิดได้วอลก่อน เผื่อมีตัวยิงเรานะไม่ใช่อะไร โอเคครับมีตัวฝั่งนู้นว่ะน่าจะอยู่ตรงบ้านเอวปะ เออน่าจะอยู่แถวเฮ้ยด้านหน้าเรามี ด้านหน้าผมมีครับทุกคนครับเดี๋ยวไปดักฆ่าก่อน ยังไงมันก็ต้องเดินมาอยู่แล้ว มันต้องเจออุ้มเมอร์ สุดหล่อสายตึง พร้อมดึงลงมา โหแม่งขี่รถว่ะมันวิ่งแล้วว่ะ มันวิ่งแล้วว่ะ สวัสดีเพื่อนเปิดไปครับตรงนี้ครับ damage สาม ไอ้วอก่อน หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน <laughs> ยิงไม่โดนอีกหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนเรียบร้อย <laughs> สเต็ปใหม่ สเต็ปใหม่ของพี่น้องใครจะสู้ได้ครับถามจริง เจอสเต็ปนี้ไปดิ ผมบอกเลย ใครเจอแม่งก็มีร้องอ่ะ ปึ๊บไปตั้งบอลครับผม ด้านหน้ามีคนใส่กันว่ะ เดี๋ยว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 เราลืมไปหรือเปล่า กระสุนเราไม่ค่อยมีนะครับอุ้มเมอร์ ไปครับขับรถก่อนจังหวะนี้พร้อมบวกมาแล้วครับผม นายยิงกันอยู่เหรอทรงควงผมไม่ได้โชว์เลยทุกคนคือแบบน้อยหน้ามากเลยว่ะตอนนี้เอาจริง อืมระเบิดเราเยอะนะเราก็ไม่ต้องกลัวครับเราก็ใส่เยอะๆเลยครับเราก็ใส่เยอะเลยครับ เราก็ใส่เยอะเลยครับเราก็ใส่เยอะเลยครับ เราก็ใส่เยอะเลยครับทุกคนครับ เราก็ใส่เยอะเลยครับทุกคนครับเราก็ใส่เยอะเลยครับเราก็ใส่เยอะเลยครับปึ๊บอืมเอาแม่งหมดหมดไปดิ ไม่โดนเหรอวะ ศัตรูกระโดดลงเหรอ เดี๋ยวนึงผมมีโดรนอยู่หนึ่งอัน อืมไปกระดักระเบิดวางก่อนครับศัตรูแถวนี้ไม่มีเหรอ อุ้ยเหลือแค่ด้านบนนี่ว่ะ ผมไปทำอะไรด้านบนครับกับด้านหลังผมแค่นั้นพอ ด้านหลังหนึ่งด้านบนหนึ่งโอ้ยคนดูเราเก้าคนเลยเหรอวะในเกม มาเถอะด้านหลังอ่ะผมอยากเจอว่ะ แม่งมาเถอะนะ เดี๋ยวมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเพื่อนหวัดดีครับหวัดดีครับเพื่อน หวัดดีครับเพื่อน ปิดเอาไว้ เออนี่จุกก่อน ไปหนึ่งที ไปหนึ่งทีอ่ะเรียบร้อยเสียชีวิตเฉย ผมคือชายที่จะก้าวข้ามทุกคน แล้วก็ขึ้นเป็นราชา Free Fire โนหนึ่งของประเทศไทย มา มาเลย มีกี่ตัวไม่สนอะ ด้านหน้าผมมี เฮ้ย เดี๋ยวผมรอจังหวะเขาเดินนี้ หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน <laughs> เจอสเต็ปใหม่ไปรู้เรื่องแค่นั้นแหละ ก็ Booyah ครับทุกคน ผมคือชายที่จะก้าวข้ามทุกคนแล้วก็จะขึ้นเป็นราชา Free Fire โนหนึ่งให้ได้เลย จบไปครับ Booyah ของเรา รู้สึกว่าดูหนังมากเกินไปวะได้อยู่นะครับทุกคนครับเกมนี้บวกมาเท่าไหร่ อุ้ยเกมนี้บวกสี่สิบสามทำไมบวกน้อยจัง เกมนี้นะครับจบอันดับที่หนึ่งในมาทั้งหมดหก kill นี้ครับ damage หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับทุกคนครับมีภาพกระพริบด้วยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบก็อย่าลืมพาการกดไลค์กดติดตามอุ้มเมอร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายอย่าลืมมาดู stream กันนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับช่วงเย็นนะครับหรือว่าห้าโมงเย็นนั่นเองนะครับฝากมาดู stream ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับผมบ๊ายบาย